สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ รอบนี้พาขยับขยายกันมาอีกพื้นที่หนึ่งนะฮะ เท่าที่ผมไล่เรียงดูนะ น่าจะเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะครับ ที่เป็นซานี่นะฮะ ที่ยังอยู่นะครับ แล้วก็ยังทำงานนะ สองสี่ห้า เอช นะครับ คันนี้เป็นตัวแรงนะ เมื่อปีที่แล้วนะ มารอบนี้รู้สึกว่าจะ เปลี่ยนคนขับไหม <laughs> เอางานโยนดินนะครับ เอส วาย สองสี่ห้า เอช จากซานี่นะ ส่วนอีกคันหนึ่งนี่เป็น สามสองสามเหมือนกันนะ สามสองสาม จี ซี นะครับ อยู่ข้างบนนู้นนะฮะ เท่าที่ไล่เรียงนะฮะ แล้วก็นับนับดูนี่ สามสองสาม ตอนนี้ที่เจอนี่เป็นหกคันแล้วนะ หกคันนะฮะ ที่ทำงานอยู่นะครับ เจอกันมาเรื่อยๆนะฮะ ไปพื้นที่ไหนใกล้ๆก็เจอกันไปเรื่อยๆนะฮะ รุ่นนี้เขาบอกว่าเป็น หนึ่งจุดสี่ คิว นะครับ บุ้งกีนะฮะ แต่ว่า ทรงบุ้งกีนี่จะ ธรรมดานะ ไม่ไม่ได้แบบกว้างมากนะฮะ ไม่ได้กว้างมาก พื้นที่ถ่ายมีตรงนี้นะครับ ถ้าไปอยู่ข้างบนก็ย้อนแสงนะฮะ ไม่แน่ใจว่า สองสี่ห้า คันนี้ใช่คันเดิมของปีที่แล้วไหม นะ คันที่จมนะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นอีกคันหนึ่งที่เพิ่งย้ายมา รถเยอะจริงๆนะครับ งานนี้ ช่วงที่ผมถ่ายนี่เป็นช่วงหลังปีใหม่นะครับ เพิ่งจะเริ่มงานกันนะฮะ เพิ่งจะเริ่มงานกัน เอาจริงๆที่ทำงานกันอยู่ที่ผมนับนะฮะ ไล่เรียงกันอยู่ก็ ประมาณ สามสิบ กว่าคันนะฮะ สามสิบ นี้ได้ละ แล้วก็ที่จอดจอดอยู่ในแคมป์อีก โอ้ เยอะฮะ เกือบเกือบจะยี่สิบ สามสิบ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำงานกันเต็มระบบนี่ผมว่า โอ้ งานใหญ่เหมือนกัน รถน่าจะเยอะเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่บอกนะ ช่วงนี้มีมีอ้อยด้วยนะครับ สิบล้อก็ไปขนอ้อยด้วยนะฮะ ไปขนอ้อย เพราะฉะนั้นนี่ สิบล้ออาจจะยังมาไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอกันอีกสักระยะหนึ่งนะฮะ ถ้ารถขุดได้ลงกันจริงๆนี่โอ้ สิบล้อนี่คงเอาไม่ทันนะ งานโยนดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ซานี่นะฮะ โกยขึ้นไปโยนวางข้างบนนะครับ แล้วก็รับหน้าที่โดยสามสองสาม ต่อกันไปนะตรงนี้ มันน่าจะชุ่มแฉะนะฮะ อย่างที่บอกนะครับ ถ้ามีสิบล้อนี่เอาสิบล้อมาขนก็ ก็น่าจะได้เหมือนกัน ใบแท็กเล็กๆนะฮะซานี่นะครับ น่าจะ ห้าสิบหกสิบเซนได้นะประมาณนั้นนะครับ โอ้ สุดบูมสุดอาร์มกันแล้วครับ ดีขึ้นมาหน่อยนึงขออนุญาตเข้าร่มกันหน่อย บุ้งกีใหญ่ๆนะครับ งานก็ออกไวนะฮะ ข้อดีนะฮะ แต่ถ้าจะเอาไปทำงานชาวบ้านหรือว่างานเล็กๆ อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าเป็นงานโอเพนนะ งานแบบนี้นี่ผมว่าเอาคันใหญ่ๆมาเนี่ย สิบล้อเยอะๆนะครับ ออกไวเหมือนกัน แล้วก็งานนี้น่าจะอีกยาวนานเหมือนกัน ดูทรงแล้วนะฮะ <laughs> เพราะว่าเคลียร์น้ำกันได้แล้วนะครับ ข้างล่างนี่ โอ้ ลุมกันหลายคันเหมือนกัน หลายทีมงานนะครับ หลายทีมงานมากๆ โอ้ ทำงานได้ดีมากเลยครับ คันนี้เนียนมาก โอ้ น่าจะหลายนาทีแล้วคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะฮะ ขอบพระคุณมากๆเลย YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ เด็กชายก้องนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ